คุณเคยรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดไหม บางวันคุณอาจไม่ได้ทะเลาะกับใคร ไม่มีเรื่องใหญ่ให้ต้องจัดการ ไม่ได้ผิดพลาดอะไร แต่ก็ยังรู้สึกล้าอยู่ลึกๆในใจ นั่นอาจไม่ใช่ความเหนื่อยทางร่างกาย แต่คือความล้าที่มาจากการพยายามเข้มแข็งอยู่ตลอด เข้มแข็งต่อหน้าคนอื่น เข้มแข็งแม้ในวันที่ใจอยากร้องไห้ เข้มแข็งเพราะกลัวคนอื่นจะผิดหวัง หรือบางทีก็เพราะเราเองไม่ยอมให้ตัวเองอ่อนแอ คุณกำลังฟัง Talk ธรรม พื้นที่ที่คุณไม่ต้องพยายามเก่ง ไม่ต้องพยายามแกร่ง แต่ขอให้ซื่อสัตย์กับใจตัวเองว่า วันนี้รู้สึกยังไง วันนี้เราจะคุยกันว่าทำไมการพยายามเข้มแข็งถึงทำให้ใจเราล้า การยอมรับความอ่อนแอคือความกล้ารูปแบบหนึ่ง และธรรมะจะช่วยอย่างไรให้เราเบาลง โดยไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะบางครั้งความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไม่ร้องไห้ แต่อยู่ที่การยอมรับว่า ตอนนี้เรากำลังเหนื่อย และถ้าคุณเหนื่อยจริงๆ ขอให้รู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องฝืนอีกต่อไปแล้ว
คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณต้องยิ้มทั้งที่ใจไม่ไหว คุณต้องรับฟังทั้งที่อยากพูด คุณต้องเข้มแข็งทั้งที่ข้างในกำลังแตกสลาย เพราะเราถูกปลูกฝังว่า คนเก่งต้องอดทน คนมีค่าต้องแกร่ง คนที่มีสติไม่ควรปล่อยให้อารมณ์นำ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลา แม้แต่พระอรหันต์ยังเคยผ่านการร้องไห้ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังต้องพิจารณาความทุกข์ก่อนจะพ้นทุกข์ ดังนั้น การที่เรารู้สึกเหนื่อย อ่อนแอ หรือร้องไห้ ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่มันแปลว่าเราเป็นมนุษย์ที่ยังมีหัวใจ ธรรมะไม่เคยห้ามเราร้องไห้ แต่สอนให้เรารู้ว่า เมื่อร้องไห้แล้ว ให้รู้ว่าใจเรายังรู้ตัว เมื่ออ่อนแอแล้ว ให้รู้ว่าความเข้มแข็งจะกลับมาเอง ไม่มีใครที่ต้องเข้มแข็งทุกวัน ขอแค่เรายอมรับว่า วันนี้เราล้า นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความอ่อนโยนกับตัวเอง
บางคนคิดว่าการอ่อนแอคือข้อบกพร่อง แต่จริงๆ แล้ว การยอมรับว่าเรากำลังอ่อนแอ คือความกล้าชนิดหนึ่ง เพราะมันยากกว่าการฝืน ยากกว่าการแกล้งว่าไม่เป็นไร ยากกว่าการยิ้มทั้งน้ำตา การที่เรากล้ายอมรับว่าเราก็มีวันที่ไม่ไหว คือการให้เกียรติกับความรู้สึกของตัวเอง และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการดูแลใจอย่างแท้จริง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราต้องเก่ง แต่สอนให้เราอยู่กับความจริงในใจ ใจที่ล้าไม่ใช่ใจที่แย่ แต่คือใจที่ควรได้รับความเมตตา หากวันนี้คุณล้า ให้คุณอนุญาตตัวเองที่จะหยุด ไม่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างในโลก ไม่ต้องเป็นที่พึ่งของใครตลอดเวลา การพักไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการชาร์จพลังให้ตัวเอง เพื่อกลับมายืนได้ใหม่ ในวันที่พร้อมจริงๆ
ธรรมะไม่เคยบังคับให้คุณต้องเข้มแข็ง แต่ธรรมะจะค่อยๆ พาคุณจากใจที่ล้า สู่ใจที่เข้าใจตัวเอง จากความเหนื่อย สู่ความเบา ธรรมะไม่ได้ให้คำตอบว่า คุณควรเป็นคนแบบไหน แต่ให้พื้นที่ที่คุณจะเป็นตัวเองได้อย่างปลอดภัย เพราะการอยู่กับธรรมะ คือการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ตัดสินตัวเอง และไม่เร่งให้หายดีในทันที ลองกลับมาหายใจอย่างรู้ตัว หายใจเข้า รู้ว่าเหนื่อย หายใจออก ยอมรับความล้า บางที การแค่ยอมรับความจริงในใจ ก็ทำให้ใจเริ่มเบาขึ้นอย่างเงียบๆ คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งที่สุด คุณแค่ต้องไม่ละเลยความรู้สึกของตัวเอง เพราะใจเราก็เหมือนเด็กน้อย มันไม่ได้ต้องการความสำเร็จ แต่มันแค่อยากให้เราอยู่เป็นเพื่อนมันในวันที่มันไม่ไหว
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่พึ่งของใครตลอดเวลา และคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งในทุกวัน บางวันใจเราก็ต้องการแค่การพัก การยอมรับ และความอ่อนโยนกับตัวเอง คุณไม่ได้อ่อนแอหรอก คุณแค่เป็นคนที่รู้จักใจตัวเองมากขึ้น เมื่อใดที่คุณกล้ารับฟังหัวใจ เมื่อนั้นคุณจะเริ่มเห็นว่า ความเข้มแข็งจริงๆ ไม่ได้มาจากการยืนเดี่ยวๆอย่างทรหด แต่มาจากการที่คุณกล้ายอมรับว่าวันนี้ คุณล้า และคุณไม่จำเป็นต้องฝืน ธรรมะอยู่กับเราไม่ใช่เพื่อให้เราเก่งขึ้น แต่เพื่อให้เรากลับมาเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเมื่อคุณเข้าใจใจตัวเอง ความล้าก็จะกลายเป็นพื้นที่ว่าง ให้ใจได้พัก แล้วค่อยๆกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง อย่างอ่อนโยน